วันนี้นะครับผมก็คัดสรรจากแชทที่คอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายนะครับผมในคลิปที่เป็นไวรัลนะครับที่เด็กเกรียนมาบุกยิงถึงบ้านนะครับผมก็ต่างคนก็เม้นต์กันหลากหลายนะครับไปทางที่ดีบ้างไปทางที่ด่าพี่บ้างไปทางที่ปั่นบ้างนะครับผมสุดแต่แล้วนะครับผมก็คืออยากให้ทุกคนรับชมโดยการมีสตินะครับผมมันเป็นเพียงแค่เกมนะครับผมอย่าอินมากนะครับและวันนี้นะครับผมก็จะมาตบเด็กเกรียนในคอมเมนต์ที่เกรียนๆนะครับบอกว่าอยากเจอหนึ่งหนึ่งนะครับได้ทำการท้าผมมาผมก็ได้ทำการสุ่มหนึ่งหนึ่งสักหนึ่งคนนะครับวันนี้ก็จัดมาแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าผมจะตบร่วงไหมนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับได้ทำการเข้ามาแล้วนะครับผมไข่ไก่นะครับผมไข่ไก่แฮชแท็กนะครับตั้งชื่อเหมือนเด็กเกรียนที่มาเคยมาบุกบ้านผมเลยนะครับไอ้คนนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าวันนี้ผมจะตบเด็กหรือผมจะโดนเด็กตบนะครับฝีมือผมนะครับก็ จะพูดได้เลยว่าก็โอเคนะก็เก่งอะนะครับพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าก็เก่งนะครับไม่ใช่แบบว่าขนมแล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาตบเด็กเกรียนแล้วกันนะฮะของที่ซื้อก็เหมือนเดิมนะครับผมอยากให้ระบบ Free Fire นะครับผม ทำแบบว่าซื้ออีกครั้งหนึ่งเหมือนเดิม เวลาสร้างห้องอ่ะขี้เกียจซื้อของนะครับเวลาตุยนะครับผมโอเคครับเกมแรกมาดูกันนะครับว่าผมจะได้กินไหมนะครับผม ผมรู้เลย จะได้กินไหมผมจะโชว์พิวให้ดูแล้วกันนะครับผมตาแรกของวันด้วยนะเราจะไม่มีข้ออ้างใดๆนะครับผมหลายๆคนคอมเมนต์ด่าผมว่ากากนะครับผมด่าว่าผมว่าไก่นะครับผม ด่าว่า ควยบ้างนะครับผม คือใจเย็นๆนะครับผมใจเย็นๆเดี๋ยวพี่จะตบทีละคนเรียงรายเลย นี่ตบทีละคนเรียงรายให้มันรู้แล้วรู้รอดไปซ้ำศพด้วย ซ้ำศพด้วยตบทีละคนเรียงรายใครจะเจอพี่ก็ขอเก่งๆตึงๆหน่อยละกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในคอมในมือถือผมเจอได้หมดแหละครับผมไม่กลัวนะครับผมแล้วก็มีเกียนนะครับผมบอกว่าได้เล่นคอมได้แค่นี้หรอโอ้โหเจ็บจี๊ดมากเลยนะครับผมคอมเมนต์นี้นะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมผมไม่ถือสาละกันนะครับเพราะว่าผมก็เล่นคอมได้เท่านี้แหละนะครับผมส่วนมากในคอมก็แพ้ผมทุกตัวนะครับเพราะวันนี้จะตบพิสูจน์เลยนะครับ อืม อ่า นี่ตบพิสูจน์เลยเป็นไงไอวอลแทบไม่ต้องตั้ง ความโหดมันอยู่ในสายเลือดไอ้น้องก็อยากจะเจอแน่คนที่ท้าเยอะๆเดี๋ยวก็ค่อยๆสุ่มไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับก็วันหนึ่งก็รับได้แค่คิวเดียวนะครับในการทำคลิปการลงคลิปก็จะลงแค่เสาร์อาทิตย์พุธนะครับจะลงระยะเวลาวันแค่นี้นะครับไม่ได้ลงทุกวันนะอาทิตย์หนึ่งลงสามวันถ้าลงทุกวันนี้แย่เลยนะครับคิดคอนเทนต์ไม่ออกนะ ไปต่อไปเกมที่สามนะครับจะเอาหัวแบบไหนดีวะ เอาซองมาไม่ได้ใช้ซองเลยนะ อืมเฮ้ยตัววาร์ปเมื่อกี้ หันไม่ค่อยคล่อง นี่ ตามด้วย เกียนคีย์บอร์ดนักเหรอ หืมเกียนคีย์บอร์ดนักเหรอ เจอผมจัดไปเลยรอบนี้นะครับผมจะเป็นรอบที่สี่นะครับผมยิงหัวอีกโป๊ะเลยนะครับระยะไกลเราก็จัดมานะครับผม ไอ้พวกเด็กเกรียนคีย์บอร์ดนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะคอมเมนต์ได้นะครับผมแต่อย่าหยาบคายมากนะครับ ทุกคนรู้ไหมน้องๆรู้ไหมว่าคอมเมนต์หนึ่งเนี่ยถ้าพวกน้องๆเม้นหยาบคายเนี่ยคอมเมนต์ละแสนเลยนะถ้าพี่เอาจริงอะนะเดี๋ยวต้องไปฟ้องแม่อีกนะเพราะแม่ต้องมาจ่ายแทนนะจำไว้ว่าออนไลน์อะมันมีพรบคอมพิวเตอร์นะสามารถ โดนเรียกเงินเป็นแสนได้เลยนะ
First blood.
เห็นไหม พี่ต้องไปตบเด็กกระโปรงพวกนี้เนี่ยเยอะแยะมากเลยนะครับผมภารกิจของพี่คือการตบกับเด็กกระโปรงนะครับขออภัยในคำหยาบนะครับแต่มันก็ต้องพูดบ้างจะให้พูดเพราะอย่างเดียวมันก็ยังไงไม่รู้เกมต่อไปนะครับเป็นรอบที่ห้าแล้วนะครับจะตีไข่แตกไหมนะไอเด็กเกรียนคนนี้แต่ก็ว่าน่าจะตีไม่แตกหรอกครับแคนอะไรวะเนี่ยทีมงานพรเทพโอ้โหของผมนี่อยู่แคน อาร์ ยู เค จี จี ทู นี่คือแคนมันก็ตึงแล้วแคนมันคัดคนนะฮะแคนมันคัดคน อืม เฮ้ยมัน อุ้ย เป็นหญ้านะครับผมต้องระวังให้ดีนะฮะเป็นหญ้างัดหัวโบ๊ะเลยนะเนี่ย นี่อัดตัวเลยผมอะ ไม่สนใจด้วยละแต่มันเป็นหญ้าไงมันยิงหัวยากไงเป็นเป็นหญ้าไม่รู้จะยิงหัวยังไงนะครับผมอัดตัวเลยนะครับผม <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับสะใจครับผมกระทืบเด็กเกรียนเนี่ยเป็นงานโปรดของผมมา โอเคครับเข้าสู่เกมที่หกนะครับ รู้สึกว่ายังไม่ตึงเท่าไหร่อ่ะผมรู้สึกแล้วเล่นสบายใจมากเลยทุกคนครับ ยิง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 ระยะไหนดีวะทุกคนครับมันวาร์ปว่ะผมต้องตั้งไอวอลแล้วผมไม่อยากโดนตีไข่แตก อุ้ยโดนผมอัดตัวน้องมันวะ ต้องโทษด้วยนะ คือเล่นอ่ะมันต้องไม่ตั้งแบบล็อกหัวมันต้องตั้งแบบนี้แหละนะครับมันจะได้ตื่นเต้นกันหน่อยแต่มันก็พลาดไงพลาดจริงนะครับไอ้ที่โดนตัวนะเจตนาผมอะเจตนาพี่นะ ไม่ได้ยิงไม่ตั้งใจที่จะแบบยิงตัวนะก็ตั้งใจยิงหัวแหละแต่มันไม่โดนนะยอมรับเลยมันไม่โดนมันพลาดเอ้าเกมที่เจ็ดนะครับดูซิว่าจะโดนตีใครแตกหรือเปล่านะครับต้องไม่รู้เหมือนกันนะครับการที่เราตั้งยิงโดนตัวด้วยไม่ตั้งแค่หัวข้อดีของมันก็คือว่าทำให้คนที่มันไม่แม่นจริงอะมันลกมันลนนะครับผม ถูกปะ มันต้องตั้งไอวอลไง มันลกมันลนนะฮะ เฮ้ย ผมโดนเจาะตัวคืนมาทุกคนครับเด็กมันเหลี่ยมมันเหลี่ยมมันเริ่มรู้เหลี่ยมแล้ว อ่าเริ่มรู้เหลี่ยมแล้ว แดง พี่ไฟอุ้ย โดนตีไข่แตกว่ะ เอาจัด โอ้โดนตีไข่แตกว่ะเสียสถิติเลยที่โอ้ว่าจะเอาศูนย์เอาไข่ โดนเล่นละผมอยากลองเล่น Woodpecker บ้างนะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น Woodpecker อันนึงแล้วก็ลูกซองแล้วก็ Desert ผมเซียนเก่า Woodpecker นะบอกเลย ปัจจุบันก็น่าจะเซียนเหมือนเดิมนะระยะเนี้ยไม่พลาดเลยนะ Woodpecker อืมโบ้หัวโบ้หัวอะไรถ้าโดนมาถ้าเดินมาแบบโง่ๆนะ ตรงไหนวะ นะผมเซียนเก่า Woodpecker ยิงง่ายหน่อยเพราะว่าเรามันเซียนไงไม่งั้นผู้ติดตามเก่าจะสี่แสนได้ยังไงล่ะ ถูกปะล่ะแต่ตอนนี้ช่องบินไปแล้วนะครับก็กดติดตามให้มันถึงเหมือนเดิมนะเกมสุดท้ายนะครับผมจะจบวินได้ไหมนะครับเกมนี้เดี๋ยวจะ Woodpecker เหมือนเดิมแล้วกันนะครับโชว์น้องๆไปอุ้ย ถ้าผมเห็นตัวแบบนี้ผมจัดไปแล้วนะ อุ้ยมันมันมันทำไมอย่างนั้นนะเปิดโปรอะไรเปล่า มันกระเทิบเองได้เมื่อกี้ ผมไม่อยากยิงโดนตัวนะ ผมจะเอาให้ได้หัวนะครับผมไม่อยากเสียสถิติ อุ้ย มันทำไมวาร์ปอ่ะ เฮ้ยวาร์ปจังวะ นี่สวยด้วยช็อตเมื่อกี้โคตรคมถ้าไม่คมทำไม่ได้นะช็อตแบบเมื่อกี้ วันนี้ผมก็ตบเด็กหนึ่งคนไปได้ตบเด็กเกรียนคีย์บอร์ดในคอมเมนต์ไปได้หนึ่งคนเป็นที่เรียบร้อยอย่ามาหยามพี่นะครับน้องๆพี่ก็เล่นเทพเจ้าเหมือนกันนะครับใครอยากจะเจอพี่ก็รอไว้เดี๋ยวพี่ทักไปเองแล้วกัน